เจอเมทริกซ์แนวนี้ให้มองเป็น 2 สมการ เขาบอกว่าให้ A และ B เนาะเป็นเมทริกซ์ขนาด2คูณ2หมายความว่าทั้ง A ทั้ง B จะมี 2 แถวแล้วก็ 2 หลักมา แล้วก็บอกว่า A บวก 2B อ่ะ ได้เป็น 5 4 8 16 แล้วก็ A ลบ B อ่ะได้เป็น 2 1ลบ1ลบ5เดี๋ยวคำถามค่อยว่ากัน ถ้าเจอเมทริกซ์บวกกันแล้วให้มาก้อนหนึ่งเมทริกซ์ A กับ B ลบกันให้มาอีกก้อนหนึ่งน้องต้องมองเป็น 2 สมการแล้วจับมาบวกลบกันเพื่อกำจัดไป 1 เมทริกซ์ อ๋อใช่ไหม แสดงว่าเมทริกซ์อันแรกเนี่ยพี่จะมองเป็นสมการที่ 1 ที่เป็น A บวก 2B และก็ A ลบ B อ่ะมองเป็นสมการที่ 2 พี่ว่าง่ายๆนะ กำจัด A ง่ายกว่าเพราะ A มีคนเดียวไงถ้า B แม่งต้องไปคูณ2เห็นไหมงั้นพี่เอา1ลบ2เลย เอา1ลบ2เลย แสดงว่าเวลาเอาสมการที่1ลบ2เนี่ย A กับ A อ่ะ จะเอากันแต่ 2B ลบลบ B จะได้ 3B ทีนี้ก้อนขวาที่พี่กำลังจะวงอ่ะ น้องเห็นปะมันก็ต้องลบกันอีซ้ายลบอีขวาก็ต้องลบด้วยฝั่งขวาเวลาลบกันน้องต้องตามตำแหน่งนะ คนที่1เจอคนที่1อย่างเงี้ย5ลบ2 3ได้3เสร็จแล้วคนที่2 4กับ1 4ลบ1ก็3เหมือนกัน คนที่3 8กับลบ1แต่ตรงนี้ต้องระวังนะ8ลบลบ1 9 9คนที่4 16กับลบ5 16ลบลบ5 16บวก5 21เสร็จแล้ว3มันคูณอยู่ถ้าอยากได้ b เนาะ ต้องย้าย3ไปหาร ย้าย3คนเนี้ย ไปหาร เพราะฉะนั้นน้องจะได้เมทริกซ์ B อ่ะเท่ากับ3 3 9 21และหารด้วยใครนะคุณน้องหารด้วย3เวลาน้องหารด้วย3อ่ะ3จะแจกเข้าทุกตัวทุกตัวทุกแจกเข้าทั้ง4ตัวแล้วมันจะตัดกันหมดพอดี เช่นตำแหน่งแรกเนี้ย3ตัด3ไปหาร3เหลือ1แสดงว่าเมทริกซ์ B คนแรกมาแล้วได้1เสร็จแล้ว3ไปหาร3ได้1เหมือนกันคนที่2คนที่3 3ไปหาร9เหลือ3คนที่4 3ไปหาร21ได้7ได้มาแล้วเมทริกซ์ B ถ้าอยากได้ A เอามาแทน เอาไปแทนในสมการที่1หรือสมการที่2ก็ได้แต่ถ้าพี่ดูนะ น้องเห็นสมการที่2ไหม เดี๋ยวพี่ขอลอกมาก่อนนะนี่คือสมการที่2พี่นะ จะแทน1หรือ2ก็ได้พี่เลือก2แล้วกันนะน้องเห็นสมการที่2นะ ถ้าน้องยัดเมทริกซ์ B ลงไปในสมการที่2เดี๋ยวมันก็ต้องย้ายไอ้เจ้าลบ B มาเป็นบวก B งั้นพี่ขอย้ายก่อนได้ป่ะจะได้แทนแล้วจบเลย เพราะฉะนั้นเมทริกซ์ A จริงๆมันจะย้ายไอ้เจ้าลบ B ไปเป็นบวก B แล้วอีก้อนเนี้ยคนเดิมนะ ก็คือ2 1ลบ1ลบ5แล้วน้องก็ย้ายจากลบ B ไปเป็นบวก แสดงว่าโซนนี้ต้องเป็นบวก B พอย้ายมาจากลบ B แล้วค่อยยัด B เข้าไป ค่อยยัด B เข้าไป ซึ่งเมทริกซ์ B ของน้องพี่ขอแก้ตรงนี้นะมันก็คือ1 1 3 7 2เจอ1ได้3ตามตำแหน่งเลยนี่ไง3แสดงว่าเมทริกซ์ A เริ่มต้นน่ะ น้องได้3โชว์1เจอ1ก็2ทันเนาะ เสร็จแล้วลบ1เจอ3ก็2ลบ5บวก7ก็2ได้มาแล้วเมทริกซ์ A พร้อมกับเมทริกซ์ B ได้มาแล้ว นี่นะ เข้าสู่คำถาม ลองดูคำถาม ทีนี้ฟังให้ดีนะ ไอ้ตรงคำถามเนี่ย น้องจะทำวิธีตรงก็ได้วิธีตรงคือน้องต้องไปหาเจ้า A inverse แล้วเอามาคูณกับ B แล้วเอา2คูณได้ไหมล่ะหา det แต่พี่มองว่าถ้ามันเกี่ยวกับ det เมื่อไหร่เนี่ย ให้น้องนึกถึงสมบัติ det เมื่อนั้นแล้วพี่จะใช้สมบัติ det ในการแก้เพราะว่ามันไวกว่า เดี๋ยวหา det A ก่อน น้องจำได้ไหมเวลาน้องจะหา det A มันหายังไงนะ คูณลง ได้6คูณขึ้นได้4แต่คูณขึ้นต้องกลับเครื่องหมายเป็นลบ4แล้วน้องก็เอาเจ้า6กับลบ4มาบวกกันมันจะได้2อันนี้คือ det A ทันพี่นะ ทีนี้ det B ถ้าน้องจะหา det B เนี่ย น้องเอา1คูณ7ได้7น้องเอา3คูณ1ได้3แต่ต้องกลับเครื่องหมายเป็นลบ3เฉพาะคูณขึ้นกับเครื่องหมายแล้วน้องก็เอาเจ้า7กับลบ3มาบวกกัน7บวกลบ3ได้4มันมีสมบัติเด็ดที่ว่า ถ้ามันมีตัวเลขคูณอยู่กับเมทริกซ์เวลาน้องดึงตัวเลขมา มันจะยกกำลังแถว แสดงว่า2เวลาน้องดึงออกมานอกเดตมันดึงได้แต่ต้องยกกำลังแถวทีนี้น้องก็ต้องดูว่าไอ้เมทริกซ์ที่มันคูณอยู่กับตัวเลขอ่ะ มันมีกี่แถว A inverse อ่ะ ซึ่งถ้าน้องจำได้นะน้องก็จะรู้ว่าไม่ว่า A หรือ A inverse อ่ะ จำนวนแถวกับหลักเขาเท่ากัน แสดงว่า A มี2แถว A inverse ก็ต้องมี2แถวแสดงว่าเวลาดึง2ตรงนี้ออกมามันต้องยกกำลัง2เพราะไอ้ A inverse มี2แถว ทันใช่ไหม ดูจาก A ได้เลย จำนวนแถวแม่งเท่ากัน ทีนี้ไส้ในเนี่ยมันจะเหลือ det A inverse กับ B ข่าวดีอีกอันหนึ่งคือถ้าเมทริกซ์คูณกัน ไม่ว่าจะเป็นมี inverse หรือมีมองแค่มันคูณกัน ถ้ามันคูณกันแจก det ได้ แจก det ได้ น้องก็แจก det เข้าไป คนแรกและคนที่สอง คนนี้ที่ 4 ก่อน แต่อย่าลืมนะ สามัญออกบ่อยเหมือนกันนะ แจกไปคนแรกเขาเรียกว่า det A inverse คนที่สองเขาเรียกว่าคูณกับ det B แล้วมันมีสมบัติ det A inverse ต้องมี inverse นะ มันคือ 1 ส่วน det A ข้างหน้าก็ 4 ข้างหลังก็คูณกับเจ้า det B อ๋อนะ เสร็จแล้วก็แทน det A แล้วก็ det B เข้าไป ซึ่ง det A ได้ 2 det B ได้ 4 น้องก็แทนมันจะกลายเป็น 4 det A ได้ 2 det B ได้ 4 เพราะฉะนั้นคำตอบน้องก็เอา 2 มาตัด 4 ได้ 2 2คูณ4 ตอบ 8